สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับวันนี้วันหวยออกนะ วันที่ 16 จะออกตัวไหน 58 ก็มาแรงนะ 5885 43 ก็มาแรง 41 ก็มาแรง 50 ก็มาแรงจะเอาตัวไหนกันแน่ เอาสูตรนี้มาตัดสินนะ ให้ 4 ตัวนะ ใครชอบตัวไหนจัดไปเลย สูตรที่มีมาจากรหัส 369 นะ 9258 1470 นะลองดูนะ สูตรนี้บนอย่างเดียวให้แค่ 4 หาง อ่ะตามไปปากกาแล้วกันนะ เดี๋ยวไปปากกาจะบอกเราเองว่าทิศทางเป็นยังไง ให้พูดพร่ำทำเพลงนะ นี่สูตรวันหวยออกนะ 16 มิถุนายน 2568 นะ 213338 แล้วก็มา 309 แล้วก็ 352 อ้าว วันนี้เรามาชมเลย เดินรหัส 369 นะ สูตรนี้เดินรหัส 369 จากหลักหน่วยนะ แต่ว่ารูปแบบการเขียนแตกต่างกันนะ 81 81 47 0369 นะเขียนอย่างนี้นะ 81 47 03 69 ได้เลขมา 4 ห้องนะ นี่ยังไม่เอานะ จะต้องจับกันนะเลขวิ่ง 8 9 0 1 คือเลขวิ่งนะ 0 กับ 1 คือเลขวิ่ง เลขวิ่งเลขติดที่ 0 กับ 1 มากันไว้นะ 0 1 อ่ะ 0 1 อยู่ตรงไหน จับพอลองดูนะ 07 09 14 16 ได้แค่ 4 หางนะ เข้าไหมเข้าไหม ออก 309 นะ งวดต่อมา ว่ากันไปเลยนะ เอาหลักหน่วยมาทำ 9 8 1 4 7 9 2 5 8 1 4 7 0 9012เลขติด12นะวิ่ง1กับ2 1กับ2มาตัวถ้าเลขวิ่งมันเข้านะ1อยู่ตรงนี้มาร์กไว้นะ ถ้า1มาทางนี้นะ18 10ถ้าเลข2ทางนี้ก็2527หรือว่า5272ได้นะฮะ เข้าไหมเข้าไหมเข้า32เข้า52นะ352ผ่าน ต่อไปงวดนี้จะมาตัวไหน ใช้หลักหน่วยมาทำนะ วิ่งที่ตัวไหนตามชม25 81 47 03วิ่ง4กับ5นะ ถ้าไม่พลาดก็มาได้นะ4กับ5เป็นตัววิ่ง41 43 14 34 41 43นี่นะมาทางนี้นะ41 43 85กับ05กลับไปด้วยนะ จะมาตัวไหน ได้4ตัวเหมือนเดิมเลยแหละนะ นี่ก็4ตัวมานะเข้า ยาวๆ ประมาณนี้นะ ถ้าชุดล่างก็ จับ53ลองดูนะ ชุดล่าง3มานะ จาก53มาโยนมาถึง93มาตัวไหนจะมา แต่ว่าไอ้53 63สวยเหมือนกันนะ ชุดล่างแต่ถ้าชุดบนอยู่ในกลุ่มนี้นะ8505อ่ะ4ไม่มา5มาก็เหลือ2หางนะ85กับ05นะ805หรือว่า085นะ ชุดบนนะ หมดเวลาครับผมอำลาพาจาก ขอให้โชคดีทุกท่านนะวันหวยออก ขอให้ปังนะแคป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  วันนี้ทำให้ชมหลายคลิปนะ ปรากฏว่า ให้ชมไป 3-4 คลิปอยู่นะ เช้าๆก็จัดให้ชมไปเรื่อยๆ จะมาได้หรือไม่นะ ก็ต้องตัดสินกันวันนี้แหละเย็นๆเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปที่มีชื่อว่าใครโชคดีบ้างนะ รอดูว่าคลิปแรกถึงคลิปสุดท้ายของปู่เยี่ยมพารวยจะเข้าที่ชุดไหนบ้างนะ ก็มีหลายชุดนะที่เข้า ไม่หลุดนี่มีนะ63 53มี ให้ระวังล่างนะ นี่มีในชุดล่างติด3ชุดบนติด5นะ50 58ไม่หลุด นะ58 50อ้าวมีอีกแล้วคลิปนี้ ถ้าเผื่อมันมามันก็มานะถ้าเผื่อไม่มามันก็ไปนะนี่ชุด3ตัวนะ95ชุดนี้ให้95นะชนกันนะ95 795ด้วยนะฮะลองดูซิว่าจะมาได้ไหม ชุดนี้58 50ไม่หลุดเหมือนกัน ชุดนี้ก็85 50ก็ไม่หลุดนะนี่ชุด3ตัว เอาเป็นนั้นว่าหมดเวลาพอดีนะฮะไปแล้วไปแล้วอาลาพาจากครับผมโชคดีทุกท่านนะเงินเข้ากระเป๋ากันรัวๆไปเลย สูตรคำนวณแบบง่ายๆง่ายๆ